อู้ตัวใหญ่แฮงเลยนี่ครับ ตัว
ที่นู่นแดงจ้ะ
เดี๋ยวอู้ อู้ กินนู่นเลย นี่ชัดเจนมากเลยคู่นี้ ดีครับผมเพราะว่าต้นครับผมเปิดปลาแตน เดี๋ยววันนี้ว่าขุดจีนูนครับผม ปลานี่ ปกติก็บ่ได้ว่าขุดเด้ว่าสิมาหน้าว่าพ่อว่าพ่อหัวหัวมันหลายไปเบิ่งกันครับผม ขุดเอียงหมด ขุดยังครับอันนี้
จิโปมจิโปมจ้ะ
ฮะมีจิตโปมแล้วหมอมีทั้งจิตโปมจีนูนนะครับปลานี่ นี่ผมไม่ได้ปลาปลาครับผมไม่ได้ปลา ธรรมศาสตร์ครับ ธรรมศาสตร์ บรรยากาศได้ปลาครับ มาขุดพอยัง โอ้ใส่ โอ้จิตโปม
ยังเป็นตัวนางอยู่
ฮะ นี่
มานี่
ที่จิตโปมที่ ครับเขาว่าพอแล้วครับพอแล้วใส่หุ้นเป็นหุ้นอะไร
นี่ด้วยจ้ะ จะอยู่ข้างๆต้นไม้หน่อย
เดี๋ยวบังแดดโอ้โอ้นี่หุ้นครับ นี่มานี่ นี่มันเป็นควยนี่ มาขุดเลย เดี๋ยวเริ่มขุดนะครับ นี่ฮะ เลิกวะ
บอเป็นไหนจ้ะ
หุ้นหนึ่งมีจากโตประมาณ
ฮอดแล้ว
ฮะพอแล้ว
จีโน่นแดงนี่มันสิมีบ่หลายตัวดอกค่ะอย่างแค่หนึ่งถึงสองตัว
เฮ้ย งัดออกมาเบิ้ง งัดมาดู ไหน โอ้นี่นี่ นี่โอ้ขลุเลยบอกไงเลย
มีอีกมีอีกอยู่ค่ะหู้นี่หู้นี่อาจจะมีสาม
โอ้ ฮะมีเหรอ สอง สองแล้วสองแล้วสองแล้วมีวะ
มีจ้า
มีอีกไหม
ก็สิ
โอ้สามแล้ว
เป็นจีโน่นแดงค่ะ
สามแล้ว มีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็ไปอยู่ในกันไหนวะ ธรรมศาสตร์จีโน่นะครับก็ก็คือมันจะออกขึ้นไปกินใบใหม่นะครับ ก็คืนมันก็สิลงมาเอ้ยก็เว้นมันก็สิลงมายามเสาร์ก็สิลงมาหูมัน สีเลยครับผมหูนี่
อ่ามีแค่นั้นแหละค่ะ
สีครับผมมือเดียว โอ้ อย่างงาม
พูดแล้วก็ต้องถมไว้เดี๋ยวมันก็มาอีก
ทมไหวมันมาอีกแล้วสั่ง พลาดมันวะ นะ โอ้ อู้ตัวใหญ่แฮงเลย นี่ครับ มีวะ
มีตัวเดียวอันนั้นเจ้าปวกดอกอันนั้นตัวเขาว่าสิมีเห็ดนะนะ
อืม โอเคหนึ่งตัว เป่งๆเลย นี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้
ที่นู่นแดงจ้ะ
หนึ่งตัว ฮะถอดกรอบนะ แก้เส้นน้ำใหม่กับเสียไปเลย
ตัวเดียวตัวเดียวจ้ะ
ไป เฮ้ย โอ้ อู้ยังไง กินนุ่นแดงกันนะนี่เนาะ นี่ครับ
ตัวเดียว
เป่งๆเลย นี่ครับผมส่วนมากมันจะอยู่ในเงาใหม่หน่อยครับ นี่หูมัน นี่เป็นคือขวยอยู่ เอาจัดการเลย ไปเงา มาหน่อยหนึ่งครับวนเลยครับผม นิดเดียวไม่ลึกไม่ลึก เจอแล้ววะเจอแล้วครับหนึ่งตัว
ที่นู่นแดงจ้ะ
หนึ่งตัวตัวใหญ่มาไหนตัวนี้ นี่วะ บ่มีเหรอ
มีมี
มีอีกว่าสัน หลุมเดียวครับสองตัว โอ้โอเค แบบนี้ผมจีโน่นเย่กันวะ นี่งามไหม ไป นี่ควายบ่ เอาจัดการเลย ครับผมขุด ให้ขุดครับผมที่เป็นปลา
เอาพอแล้วเด้บ่เลิกบ่เลิก
ฮะพอแล้ว
แม่น
เอาใส่เอามาเบิ้ง
เอา
ใส่ เอาหนึ่งตัวมีอีกตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว ยังไงเลยเนี่ย
เอาพี่อีกอยู่อยู่สอง
สวยงาม ฮะมีอีก เอาออกมา ไหน ดู ครับโอ้แย่เลย มาเป็นครูครับแพ็คครู
เบิด
เนี่ย ไป นี่เขาหูมัน
ผมไม่ทายขาวคุณ
โอ้ยบางหูมันนี่ล่ะนี่ชัดเจนมากเลยหูนี่ เอ้ยอ่ะขุด เจอยังครับ ใส่ละ โอ้ ใหญ่มากเลยเห็นไหม นี่ครับ ตัวจีนูนจีนูนแดงจีนูนปลา ไปหาต่อ
มามา
จะเคลียร์หาตั้มเอาไว้ครับเจออีกแล้ว ผู้หลายครับปลาอีกหลายครับ ได้ก็
เอา
ฮะพอแล้ว เดี๋ยวผม หนึ่งตัวอีกแล้ว สวยงาม เดี๋ยวมีกับซุกเงาครับเงาไหม ขุดไปตั้งแต่ไปเลยห้อยขุด ไป ครับมาอีกหลุมหนึ่งใส่ พอแล้วแต่อู้หลายยังเดี๋ยวอู้ อู้ กินนู่นเลย หลุมเดียวขึ้นลายเนี่ยเออเป็นกองเลย เออ ตัวใหญ่เลยเนี่ย ปาดพี่น้องจีนู่นใหญ่ เออ เป็นแดงเลย ผมสปอร์ตงานมือนี้ครับผมเลย จีนูนเออ นี่ตัวใหญ่เลย มาเดียวล่ะ เออ <laughs> ยี่สิบกว่านาทีครับผมแป๊บเดียวสำหรับปลานี่ ครับผม ไป